โอเคครับวันนี้เรามาดูอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับงาน OB ที่ผมถือว่าเป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจดีมากๆนะครับก็คือในเรื่องของตัว หัวนะครับ แพนกล้องแบบอัตโนมัตินะครับซึ่งการควบคุมจะควบคุมได้อย่าง 2 โหมดนะครับก็คือโหมด Remote Control นะครับกับโหมด AI นะครับมันจะมีกล้องเว็บแคมตัวเล็กตัวนี้นะครับอยู่ด้านหน้านะครับจะคอย detect วัตถุที่อยู่หน้ากล้องนะครับเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปจุดไหนนะครับกล้องมันก็จะ pan ตามนะครับแล้วก็จะมี plate นะครับสำหรับการติดนะครับกับตัวขากล้องนะครับไม่ว่าจะเป็น กล้อง mirrorless นะครับหรือว่ากล้องวิดีโอนะครับที่มี สกรู3/4 มิลนะครับ3/4 นิ้วสินะครับในการ ยึดนะครับตัวกล้องนะครับเข้ากับตัว plate นะครับ ยึดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ plate ไปวาง นะครับเข้าไปให้ตรงแล้วก็หมุนให้มันแน่นนะครับทีนี้นะครับการใช้งานก็ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับยึดกล้องเข้าไปกับ plate นะครับโดยไม่ต้องกังวลเรื่อง balance อะไรนะครับเพราะว่าขอให้มันตั้งตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมี สกรูนะครับให้ยึดกับขาตั้งกล้องนะครับนี้สมมุติเป็นขาตั้งกล้องนะครับคร่าวๆแบบนี้แล้วกันนะครับ setup มีแบบนี้แค่นั้นเองนะครับซึ่งนะครับตัวใช้งานมันนะครับมันก็จะมีการใช้งานในข้างในก็จะมีแบตเตอรี่เป็นของตัวเองนะครับสามารถที่จะทำการชาร์จได้หรือว่าชาร์จตรง นะครับกรณีที่ใช้งานนานๆก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชันนะครับของการทำงานนะครับปุ่มก็จะมี แบบ manual ควบคุมนะครับบวกลบโดยการหมุนแผนกว้างซ้ายขวาแล้วก็จุดที่ให้ Memory 2 จุด A กับ B นะครับถ้ากด Memory เรียบร้อยแล้วกดปุ่ม A กล้องมันก็จะหมุนไปที่กดปุ่ม A นะครับ กดปุ่ม B กล้องก็จะจุดหมุนไปที่จุด B นะครับใช้กรณีที่สมมุติสถานการณ์เป็นการประชุมสัมมนาที่มีพิธีกรวิทยากร1คนกับวิทยากรอีก1คนนะครับ จุด A นะครับตั้งให้เป็นพิธีกรนะครับผู้ดำเนินรายการจุด B ตั้งให้เป็นวิทยากรหรือว่าผู้ที่เข้าร่วมเป็นแขกผู้ร่วมรายการนะครับเพราะฉะนั้นกด A กล้องก็จะหมุนไปที่จุด A ก็คือตัวพิธีกรกด B กล้องก็จะหมุนไปที่วิทยากรหรือว่าผู้ร่วมรายการก็คือจุด B นั่นเองนะครับใช้ฟังก์ชันนี้ง่ายมากๆนะครับสามารถกดจากตัว อุปกรณ์นี้ก็ได้หรือว่ากดจากรีโมทก็ได้นะครับ A กับ B นะครับตัวรีโมทก็จะใช้งานง่ายๆนะครับโดยการเลือก Channel ให้ตรงนะครับเหมือนตั้งค่าปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานกดหมุนนะครับ pan ซ้าย pan ขวาแบบนี้เห็นไหมครับผมกดแล้วตอนนี้กล้องมันเคลื่อนแล้วนะครับเห็นไหมครับ ความเร็วในการเคลื่อนนะครับจะบอกความระยะ horizontal นะครับเป็นองศานะครับ กดกลับนะครับ ก็สามารถหมุนกลับได้นะครับแต่นี้มันไม่ได้เร็วมากเพราะว่าผมต้องการให้กล้องมัน smooth นะครับกับอีกโหมดหนึ่งนะครับกดมาปุ่มตรงกลางจะเป็นการปิดกล้องนะครับกดมาอีกหมุนหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ detect นะครับมันจะเอากล้องเว็บแคมตัวนี้ detect วัตถุดูนะครับปึ๊บนะครับเห็นไหม detect เจอแล้ว ผมหมุนมาทางนี้ หลุดเฟรมนะครับ นะครับ ผมหมุนนะครับ เห็นไหมครับ มันหมุนตามผมนะครับ แบบนี้เลยนะครับปึ๊บ หลุดเฟรมนะครับ อันนี้จะต้อง detect ดูนิดนึงนะครับ อาจจะต้องไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ เคลื่อนที่ช้าๆก็สามารถที่จะทำได้ แบบนี้เลยนะครับ หรือต้องการให้มันสั่งให้มันหยุดนะครับ หยุดติดตามเรานะครับ ก็ทำมือแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ตามแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการให้มันทำต่อนะครับทำไงทำมือโอเคปุ๊บเขียวแล้ว ก็แสดงว่าตอนนี้ตามแล้วนะครับ นี่คือฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับของกล้องไม่ใช่กล้องสินะครับ แท่นสำหรับการ ติดตั้งตัวกล้องนะครับ ให้สามารถหมุนเคลื่อน pan tilt ตามตำแหน่ง ของวัตถุนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันนะครับควบคุมผ่าน AI นะครับไม่ใช่ AI หรอกนะครับ ก็คือตัวจับวัตถุ แล้วก็ควบคุมผ่านการ control ผ่านรีโมทกล้องแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่คือชุดอุปกรณ์นะครับสำหรับควบคุมกล้องแบบที่เราอาจจะ มีพื้นที่ในการติดตั้งน้อยนะครับ หรือมี ห้องนะครับที่ติดตั้งขาตั้งกล้องไม่สามารถที่จะเอาคนไปยืนอยู่ณจุดๆนั้นได้สูงเกินไปอยู่ในที่ที่แคบเกินไป ก็ใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันนี้นะครับในการทำให้งานถ่ายทอดสดของเรา สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องและก็แม่นยำวันนี้ผมสุชาติพรหมมี ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับขอนแก่นจ้างงานถ่ายทอดสดโทร 0817396280 ขอบพระคุณและสวัสดีครับ